เอาละครับนักเรียน ตอนนี้นะครับครูก็จะมาสอนในส่วนของการ หาขนาดของมุมภายนอกนะครับ หลังจากที่เราได้เรียนการอ่านของมุมภายนอกไปแล้วนะครับ ว่ามุมภายนอกเนี่ยลักษณะเขาเป็นอย่างไรนะครับ ในส่วนของณตอนนี้ครูจะสอนในเรื่องของตัวการหาขนาดของมุมนะครับเช่นเช่นเดียวกันสิ่งที่เราต้องมีคือเหมือนเดิมครับ ตัวของครึ่งวงกลมนะครับ เพื่อใช้ในการวัดขนาดมุมนั่นเอง แต่ก่อนอื่นนะครับ ครูจะขอทบทวนนิดนึงคือเรื่องของการ อ่านลักษณะของตัวมุมภายนอกณตรงนี้ครูคิดว่าหลายคนน่าจะพออ่านเห็นรูปแล้วนะครับ เพราะนั้นเดี๋ยวนักเรียนมาดูนะครับ จากรูปที่ครูกำหนดมาให้คือรูปนี้อ่า เดี๋ยวนักเรียนมาดูกันนะครับ จากรูปเนี่ย เราจะเห็นว่ามี เส้นตรงอยู่ทั้งหมดสามเส้นด้วยกัน มีเส้นตรงสองเส้นนะครับ คือเส้นสองเส้นนี้อ่าขอโทษทีครับ เส้นตรงสองเส้นนี้ครับ เส้น ยู เค กับเส้นตรง เอส ที นะครับ เป็นเส้นตรงที่ไปในทิศทางเดียวกัน ก็คืออาจจะเป็นเส้นขนานกันนะครับ หรือไม่ขนาน เดี๋ยวเราจะมาวิเคราะห์พิจารณาเพิ่มเติมด้วย นะครับ และส่วนที่สอง ก็คือ เส้นตรง จี เอ็ม ตรงนี้เห็นไหมครับ ไปในทิศทางที่ตัดขวางนั่นเองนะครับ ทำให้เกิดเป็นมุมขึ้นมา โดยการตัดขวางเนี่ย โดยปกติแล้วนะครับ มันจะเกิดทั้งหมด แปด มุมนะครับ มีเบอร์หนึ่ง เบอร์สอง เบอร์สาม เบอร์สี่ แล้วจะมีข้างในครับ อาจจะเป็นเบอร์ห้า หก เจ็ด แปด อะไรแบบนี้ นะครับ แต่เนื่องจากว่าตอนนี้ครูสอนในเรื่องของมุม ภายนอก เพราะฉะนั้นเนี่ย ในส่วนของตัว เบอร์ห้า เบอร์หก เบอร์เจ็ด เบอร์แปด ครูเลยไม่ได้ขึ้นมานะครับ เพราะว่าที่จริงแล้วบริเวณนี้คืออะไรครับ คือด้านภายในนั่นเอง เพราะฉะนั้นครูสอนภายนอก เพราะนั้นตรงนี้เราไม่ได้พูดถึงนะครับ อ่า นักเรียนจะได้ทราบกันนะ ครูจะได้ไม่ต้องเขียนซ้ำนะครับ อ่า โอเคครับ ทีนี้มาต่อครับในส่วนของ การดูมุมลักษณะมุม ทบทวนนะครับ การดูมุมภายนอกนักเรียนดูอย่างไรครับ ให้นักเรียนมองแบบนี้นะครับ อ่า เห็นไหมครับ อันนี้คือมุมภายนอกบนเส้นตัดข้างเดียวกัน ก็คือบริเวณตรงไหนครับ บริเวณที่อยู่ข้างบนนะครับ ฝั่งเดียวกัน เห็นไหม อันนี้คืออยู่ข้างบนนะครับ เป็นภายนอกทั้งคู่ อันนี้ภายนอก อันนี้ก็ภายนอกนะครับ อ่า นักเรียนจะเห็นนะครับ อันนี้คือภายนอกทั้งคู่นะครับ แต่อยู่บริเวณที่อยู่ข้างบนนะ ส่วนอีก หนึ่งคู่นะครับ อ่าถ้าครูปิดตรงนี้ไปอันไหนครับ อันล่างก็คือภายนอกเหมือนกันครับ แต่อยู่ข้างล่าง เพราะนั้นเนี่ยให้นักเรียนหาด้านให้เจอก่อนนะครับ จะได้ง่ายในการคิดและวิเคราะห์เพิ่มเติม เอาละครับ หลังจากที่นักเรียนพอเห็นภาพมากขึ้นแล้ว ต่อไปครับครูจะมาขออนุญาตนะครับ วัดในขนาดของมุมก่อน เพราะฉะนั้นเนี่ยนักเรียนนำครึ่งวงกลมขึ้นมานะครับ แล้วก็วัดขนาดมุมเหมือนเคยครับปกติ เพราะฉะนั้นเนี่ย การวัดขนาดมุมนักเรียนทำหลายครั้งแล้วน่าจะไม่พลาดนะครับ นักเรียนก็ทำการวัดทีละจุดนะครับอ่าอย่างจุดที่หนึ่ง มุมนี้นะครับ อ่านักเรียนเห็นไหมครับอ่าถ้าไม่เห็นเดี๋ยวครูขยายเพิ่มขึ้นให้นะครับ วางจุดให้ตรงตำแหน่งนะครับ องศาก็จะได้เท่าเดิม อ่าจากบริเวณตรงนี้นักเรียนสังเกตเห็นนะครับ มุมจะอยู่ตรงไหนครับ อ่าจะมุมอะไรครับตรงนี้ อันนี้คือมุมแหลมนะครับ เพราะฉะนั้นขนาดของมุมแหลมเป็นไงครับ ก็เป็นมุมที่มีขนาดน้อยกว่า เก้าสิบ องศา เพราะฉะนั้นก็คือมุมบริเวณตรงนี้นั่นเองนะครับ ก็คือมุมขนาด เจ็ดสิบ องศานะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย อ่าเราก็มาสรุปนิดนึงนะครับ ในส่วนของตัว มุมเบอร์หนึ่ง มุมเบอร์หนึ่งเราได้เท่าไหร่ครับ มุมเบอร์หนึ่งเราจะได้ขนาดที่ อ่าขออนุญาตเขียนนะครับเจ็ดสิบองศา นะครับ มุมเบอร์หนึ่งมีขนาดเจ็ดสิบองศาแล้วอย่างไรต่อ เราก็จะมาวัดในส่วนของมุมเบอร์สามบ้างนะครับ มุมเบอร์สามวัดยังไงอ่า เหมือนเดิมครับเหมือนกับตอนที่เราวัดกับมุมเบอร์หนึ่ง อ่าเดี๋ยวสักครู่นะครับโอเค เพราะฉะนั้นเนี่ยครูก็ ทำการเลื่อนในส่วนของตัวครึ่งวงกลมนะครับมาทำการวัด อ่านักเรียนเห็นไหมครับตอนนี้ ตรงพอดีนะครับ อ่าอาจจะมองไม่เห็นเดี๋ยวครูขออนุญาตย่อลงนิดนึงอ่านักเรียนเห็นไหมครับ อ่าพอย่อลงมาแล้วนักเรียนสังเกตเห็นนะครับมุมเบอร์สามเป็นมุม ภายนอกเหมือนกันนะครับบนเส้นตัดข้างเดียวกัน เพราะฉะนั้นบริเวณตรงนี้เนี่ยนักเรียนจะเห็นว่ามุมอยู่ที่เท่าไหร่ครับ มุมอยู่ที่หนึ่งร้อยสิบนะครับทำไมถึงใช้เป็นหนึ่งร้อยสิบเพราะว่ามุมเบอร์สามนั้นเขาเป็นมุมชนิดของมุมมุมอะไรครับ มุมป้านเพราะฉะนั้นเนี่ยขนาดมุมป้านจะต้องมากกว่าเก้าสิบนะครับเราจึงไม่สามารถใช้ตัวเจ็ดสิบองศาข้างล่างนี้ได้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ใช้ทบทวนไปด้วยในตัวนะครับอ่าโอเค เพราะฉะนั้นเราจะได้มุมเบอร์สามมาอยู่ที่เท่าไหร่ครับ หนึ่งร้อย สิบองศานั่นเอง อ่า ครับเราได้แล้วมุมเบอร์หนึ่ง เจ็ดสิบ องศา มุมเบอร์สาม หนึ่งร้อยสิบ องศา และคุณสมบัติของมุมภายนอกนะครับ คุณสมบัติของมุมภายนอกอย่างหนึ่งคือ เมื่อนำมุมภายนอกทั้งสองมุมมาบวกรวมกันนะครับ จะมีขนาดมุมเท่ากับ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศา ถ้าหากเมื่อใดที่ขนาดมุมภายนอกนะครับ ทั้งสองมุมรวมแล้วได้หนึ่งร้อยแปดสิบ องศาเป็นจริงนะครับ เราจะสามารถสรุปได้เลยว่ามุมที่เป็นเส้นตรงนะครับ ที่เป็นเส้นตรงสองเส้นเนี่ย ที่นักเรียนเห็นนะครับ ตอนแรกเนี่ยที่เป็นเส้นตรงตรงนี้เห็นไหม อ่า บางคนไม่เห็น เดี๋ยวเปิดให้ดูอีกทีหนึ่ง คือเส้นนี้เห็นไหมครับ ถ้าหากเมื่อใดเนี่ยที่เราทำการ บวกมุมภายนอกทั้งสองเส้นแล้วเนี่ย อ่า มุมภายนอกทั้งสองมุมแล้วเนี่ย ได้ขนาดมุมเป็น หนึ่งร้อยแปดสิบ องศานะครับ จะทำให้เราสามารถสรุปได้ด้วยว่ามุมทั้งสอง อ่าผู้ผิด เส้นตรงทั้งสองเส้นนี้เป็นเส้นที่ขนานกันนั่นเอง เห็นไหมครับ อันนี้คือคุณสมบัติ ของมุมภายนอกนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวเรามาดูกัน อ่า อย่างที่เราหามาได้ตะกี้นะครับ ก็คือตัวของ มุมหนึ่งและมุมสาม มุมหนึ่งมุมสามครับ มุมเบอร์หนึ่ง เจ็ดสิบ องศา มุมเบอร์สาม หนึ่งร้อยสิบ องศา บวกกันได้เท่าไหร่ครับ อ่า อันนี้ทดก่อน ถ้าบวกกันนะครับ นักเรียนก็จะทราบว่าจะได้คำตอบเป็น หนึ่งร้อยแปดสิบ องศา ซึ่งคำตอบมาตรงนะครับ แสดงว่าเราสามารถสรุปพิจารณาได้ด้วยว่าเส้นตรงนะครับ สองเส้นของโจทย์เนี่ย เป็นเส้น อ่า เป็นเส้นตรงที่ขนานกันนั่นเอง อ่า อันนี้นักเรียนต้องจำหลักการนะครับ เดี๋ยวสรุปตอนท้ายให้อีกทีหนึ่ง โอเคครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย เดี๋ยวเรามาต่อในส่วนของตัวคู่ที่สองนะครับ คู่ที่สองนะครับ จะเหมือนกับคู่ที่หนึ่งนะครับ เราก็หาทีละส่วนมาก่อนครับ ก็คือมุมเบอร์สองมีขนาดองศาเท่าไหร่นะครับ เพราะฉะนั้นเราก็ยังคงใช้ตัวของครึ่งวงกลมนะครับ อ่า เดี๋ยวสักครู่นะครับ โอเค เราใช้ครึ่งวงกลมนะครับ ในการวัดขนาดองศาเหมือนเดิมนะครับ สมมุติ อ่ะครูทำการวัดมุมเบอร์สองนะครับ เอาละครับ ตอนนี้นักเรียนจะสังเกตเห็นนะครับ มุมเบอร์สองตอนนี้มีขนาดอยู่ที่เท่าไหร่ครับ อ่า ตรงนี้ไม่เห็นนะครับ แต่นักเรียนใช้หลักการง่ายๆครับ ตรงนี้หกสิบถูกไหมครับ ตรงนี้แปดสิบอ่า นะครับ ตรงนี้ก็เป็นหนึ่งร้อยยี่สิบส่วนตรงนี้ก็คือหนึ่งร้อยนะครับ ทีนี้มาพิจารณาก่อนครับว่า มุมตรงนี้เป็นมุมอะไรครับ มันเป็นมุมป้าน เพราะฉะนั้นแสดงว่ามุมป้านใช้ตัวไหนครับ จะต้องมากกว่า เก้าสิบ องศา เพราะฉะนั้นจะใช้บริเวณนี้ครับ มุมที่อยู่ระหว่างหนึ่งร้อยกับหนึ่งร้อยสิบคือเท่าไหร่ครับ ก็คือ อ่า โทษทีครับ มุมที่อยู่ระหว่างหนึ่งร้อยกับหนึ่งร้อยยี่สิบก็คือเท่าไหร่ คือหนึ่งร้อยสิบ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็สามารถตอบได้แล้วว่ามุม เบอร์สองนั้นมีขนาดอยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบ องศานะครับ อ่าเพราะนั้นเนี่ยเราก็ตอบไปครับมุมเบอร์สองอยู่ที่หนึ่งร้อยสิบองศา ลำดับถัดมาครับเราก็มาวัดในส่วนของ มุม เบอร์สี่บ้าง มุมเบอร์สี่นะครับ ใช้เครื่องวงกลมเหมือนเดิมในการวัดภาพปกตินะครับ เอาละครับมุมเบอร์สี่เหมือนกันครับเหมือนเดิมเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็มาพิจารณาครับมุมเบอร์สี่เป็นมุมชนิดไหนครับ รอบนี้เราจะเห็นแล้วมุมเบอร์สี่คือมุมแหลมในเมื่อเป็นมุมแหลมแสดงว่าขนาดมุมก็ต้องน้อยกว่าเก้าสิบองศาเพราะฉะนั้น ก็จะอยู่บริเวณนี้ครับก็คือขนาดมุมอยู่ที่เจ็ดสิบองศานั่นเองอ่าเพราะนั้นขออนุญาตเก็บก่อนนะครับ แสดงว่าเราก็สามารถดูแล้วว่ามุมเบอร์สี่นั้นมีขนาดอยู่ที่ เจ็ดสิบองศานะครับ เราเขียนข้อมูลไว้คร่าวๆประมาณนี้ก่อน นักเรียนก็จะหามุมได้นะครับไม่ว่าจะเป็นมุมเบอร์หนึ่งมุมเบอร์สองมุมเบอร์สามหรือมุมเบอร์สี่นักเรียนหาได้หมดแล้วถูกต้องไหมครับ ลำดับถัดมานะครับอีกตัวหนึ่งก็คือในส่วนของ มุมทั้งสองตัวนี้เนี่ย นักเรียนจะสังอ่ามุมทั้งสี่ตัวนะครับ ก็จะเป็นคู่ของเขาก็คือมีทั้งภายนอกที่เป็นฝั่งข้างบนกับฝั่งข้างล่าง นะครับฝั่งข้างบนเราหาไปแล้วถูกไหมครับก็คือรวมมาแล้วได้หนึ่งร้อยแปดสิบมาฝั่งข้างล่างบ้างก็คืออ่าคือตัวของมุมเบอร์สองและเบอร์สี่นะครับถ้าหากเรานำมาบวกกันเป็นไงครับมันจะต้องให้ได้ หนึ่งร้อยแปดสิบนะครับถึงจะเป็นเส้นขนานถูกไหมเพราะว่าข้างบนเราพิจารณาแล้วว่ามันเป็นเส้นขนานแสดงว่าข้างล่างเราบวกกันก็ต้องเป็นเส้นขนานด้วยเหมือนกัน นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็เอาเบอร์สองกับเบอร์สี่มาบวกกัน อ่าเพราะฉะนั้นเนี่ยครูขออนุญาตขึ้นตัวนี้เลยจะเห็นชัดกว่านะครับเพราะฉะนั้นเบอร์หนึ่งเบอร์สามแทนเลยครับเบอร์หนึ่งเบอร์สามคืออะไรเบอร์หนึ่งคือ เจ็ดสิบองศาเราก็เขียนลงไปครับแล้วก็บวกกับมุมเบอร์สามคือ หนึ่งร้อยสิบองศานั่นเองเราก็เขียนลงไปหนึ่งร้อยสิบองศาตะกี้บวกได้เป็น หนึ่งร้อยแปดสิบนะครับ ลำดับถัดมามุมเบอร์สองอยู่บริเวณตรงนี้นะครับ มุมเบอร์สองคือ หนึ่งร้อยสิบองศา ส่วนมุมเบอร์สี่คือเท่าไหร่ครับ เจ็ดสิบองศา เสร็จแล้วนักเรียนก็นำมาบวกกันครับก็จะได้เป็นหนึ่งร้อยแปดสิบองศาเช่นเดียวกัน อ่านักเรียนเห็นไหมครับว่า ทฤษฎีหลักการเนี่ยหาเหมือนกันเลยเพียงแต่ว่าต้องใช้ให้ตรงนะครับ อ่าให้ตรงในที่นี้ของครูหมายถึงว่านักเรียนต้องใช้ให้ถูกกับหลักการนะครับว่ามุมภายนอกลักษณะการอ่านการมองนะครับมองแบบไหนไม่ใช่นักเรียนไปมองเบอร์หนึ่งคู่กับเบอร์สี่แบบนี้อันนี้ไม่ใช่มุมภายนอกถูกไหมครับอันนี้เป็นชนิดของมุมอะไรนักเรียนทราบไหม อันนี้คือมุมแย้งนะครับแต่เป็นมุมแย้งชนิดภายนอกเห็นไหมอันนี้คือเนื้อหาอีกเนื้อหาหนึ่งนะครับแต่ว่า อ่าเนื้อหานี้เนี่ยมันไม่มีอยู่นะครับในส่วนของแบบฝึกหัดเพราะฉะนั้นเนี่ยนักเรียนเลยไม่ค่อยเจอนะครับแต่ให้นักเรียนรู้ไว้นะครับในลักษณะแบบนี้เบอร์หนึ่งกับเบอร์สี่เราเรียกว่ามุมแย้งแต่เป็นแย้งภายนอกส่วนเบอร์สองกับเบอร์สามก็เป็นแย้งภายนอกเหมือนกัน นะเพราะนั้นเนี่ยเราก็แยกแยะก่อนครับมันมีฝั่งเดียวกันข้างเดียวกันเนี่ยตอนนี้ทั้งหมดที่นักเรียนจะรู้นะครับก็จะมีทั้งหมดสามตัวด้วยกันคือหนึ่งคือมุมแย้ง สองมุมภายในบนเส้นตัดข้างเดียวกันสามคือมุมภายนอกบนเส้นตัดข้างเดียวกันนั่นเอง นะครับ อ่าโอเคเพราะฉะนั้นเนี่ย หลังจากที่นักเรียน นะครับหาขนาดของมุมได้แล้วแต่ว่าก็ยังไม่จบ เพราะอะไรครับเพราะว่าการอ่านหามุมแบบนี้มันเป็นขั้นพื้นฐานนะครับเราจะเรียนในขั้น advance ขึ้นไปอีกนิดนึง ก็คือตัวนี้ครับเดี๋ยวขออนุญาตนะครับเปลี่ยนโจทย์แป๊บหนึ่ง เอาละครับนักเรียนณตอนนี้นะครับนักเรียนจะเห็นโจทย์อีกชนิดหนึ่งนะครับ ก็คือโจทย์เนี่ยจะเหมือนเดิมเลยนะครับเพียงแต่ว่าจะมาในรูปแบบของตัวโจทย์ที่ไม่มีเบอร์มุมมาให้เราเห็นไหมครับมันก็จะเหมือนเดิมเหมือนตอนที่เราทำมุมภายในหรือกระทั่งมุมแย้งเลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยโจทย์ประเภทนี้หลักการคืออะไรครับนักเรียนต้องอ่านมุมเป็นนะครับต้องลากเส้นเป็นเพื่อที่นักเรียนจะได้อ่านมุมง่ายแต่เรื่องนี้ไม่ได้เพียงแค่ว่านักเรียนอ่านมุมหรือลากมุมแค่นั้นนักเรียนต้องรู้คุณสมบัติอย่างหนึ่งคือ ตอนนี้เราเรียนเรื่องของมุมแย้อ่ามุมภายนอกอยู่ นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย นักเรียนจึงต้องรู้จักว่ามุมภายนอกเนี่ยมีลักษณะเป็นอย่างไรถูกต้องไหมครับ เพราะฉะนั้นโจทย์กำหนดมาแล้วว่ากำหนดให้ เค เอ็ม ขนานกับ ซี เอ็น ถูกต้องไหมครับเส้นตรง เค เอ็ม คือเส้นไหนคือเส้นนี้นะครับ เค เอ็ม และเส้นตรงตรงนี้เส้นนี้คือ ซี เอ็น แสดงว่าอะไรครับแสดงว่าเส้นตรงสองเส้นนี้นะครับเส้นตรง เอ บี นะครับครูขออนุญาตนะครับเวลาเราอ่านเราจะอ่านหัวถึงท้ายนะครับเส้นตรง เอ บี เส้นตรง เอ บี นะครับ และเส้นตรง แซด เจ นะครับ คือเส้นอะไรครับเขาคือเส้นตัดขวางนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเส้นขนานตอนนี้ณตอนนี้เราจะใช้เป็นเส้นตรง เค เอ็ม กับเส้นตรง ซี เอ็น นะครับ ส่วนสองเส้นตรงที่บอกไปข้างต้นคือเส้นตรง เอ บี กับเส้นตรง แซด เจ เนี่ยจะเป็นเส้นตัดขวางนะครับ เอาละครับลำดับถัดมาโจทย์เขาบอกว่าให้เราเนี่ยทำการวัดขนาดของมุม แล้วเติมคำตอบเพราะฉะนั้นเนี่ยข้อนี้ไม่ได้ทำอะไรเลยครับให้เราทำการวัดขนาดมุมโดยโจทย์เขาจะกำหนดมาให้คือ มุม แซด ที เอ็ม กับมุม เจ วี เอ็น ความหมายคืออะไรครับความหมายคือให้ให้อ่าให้นักเรียนเนี่ยทำการวัดขนาดมุมของสิ่งที่โจทย์กำหนดมาให้ก็คือมุมที่โจทย์กำหนดมาให้นั่นเอง เพราะฉะนั้นมุม แซด ที เอ็ม จากบริเวณรูปนี้นักเรียนทราบไหมครับว่าอยู่ตรงไหนอ่านี่แหละคือสิ่งที่ ยากแต่ถามว่าถ้านักเรียนทำจนชินแล้วนักเรียนจะเข้าใจเลยครับว่าการอ่านมุมอ่านอย่างไรเพราะนั้นเนี่ย สิ่งสำคัญครับของตรงนี้นักเรียนก็ต้องหา keyword ตรงนี้ก่อนนักเรียนเห็นไหมครับมันมีตัวมุม แซด ที เอ็ม เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเวลาครูแนะนำนะครับก็ให้นักเรียนหาจุดอะไรครับจุดปลายนะครับของเส้นก็คือ Z นะครับ หรือ M ก็ได้ นักเรียนก็หาครับตรงไหนครับของภาพนี้ที่ Z กับ M เขาอยู่ อ่า นักเรียนเห็นแล้วนะครับ คือบริเวณไหนครับ ก็คืออันนี้คือ Z อันนี้คือ M ถูกต้องไหมครับ เพราะฉะนั้นตรงไหนคือ T T อยู่ตรงนี้ อ่า เนี่ย นักเรียนก็จะแบ่งฝั่งได้เรียบร้อยแล้ว ทีนี้ทำทำยังไงกันต่อครับ เราก็แค่ทำการลากเส้นครับ ตามตัวชื่อของเขามุม แซด ที เอ็ม อ่า เพราะฉะนั้นเนี่ย ครูทำการลากเส้นนะครับ อ่า แซด ที เอ็ม เพราะนั้น Z มาก่อน ครูลากจากจุด Z นะครับ ไปยังจุด T แล้วมาจุด M เห็นไหม เพราะฉะนั้นเราก็จะทราบแล้วครับ คือบริเวณส่วนนี้นั่นเอง แล้วทำอย่างไรล่ะ ก็โจทย์เขาบอกให้เราวัดขนาดมุม เพราะฉะนั้นเราก็วัดขนาดมุมไปครับ เหมือนเดิมก็ใช้พระเอกเราครึ่งวงกลมนะครับ ทุกงานต้องใช้เขาเพื่อการวัดขนาดมุมที่ถูกต้อง อ่า เราก็หยิบมาครับ เพราะนั้นนักเรียนก็วัดมุมได้เลยนะครับ อ่า ตามโจทย์ เพราะนั้นโจทย์ข้อนี้ครูวัดมุมได้อยู่ที่สักครู่นะครับ อ่า เส้นสั้นนิดนึง อ่าครูวัดมุมตรงนี้ได้นะครับ เห็นไหมครับว่าตรงนี้มุมขนาดเท่าไหร่ ณ ตอนนี้เราจะเห็นว่า ตัวของมุมนั้นที่เราวัดนะครับ อันนี้คือมุมอะไรครับ อ่า ต้องรู้จักชนิดมุมด้วย เพราะนั้นตรงนี้คือมุมป้านนะครับ ต้องมากกว่า เก้าสิบ องศานั่นเอง ต้องมากกว่า เก้าสิบ องศา เพราะนั้นไปใช้ข้างบนเลยครับ คือขนาดอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ องศานะครับ อ่า อาจจะยังมองไม่เห็น เดี๋ยวขอ อ๋อ โทษทีถ้าปิดปิดหมดตรงนี้ อ่า ไม่เป็นไรครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ อ่า เห็นไหม ขนาดมุมจะอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ องศานะครับ เพราะฉะนั้นเราก็เอามาตอบครับ หนึ่งร้อยยี่สิบ องศา มุม แซด ที เอ็ม นะครับ ไปเป็น หนึ่งร้อยยี่สิบ องศา โอเค พอหลังจากเราหามุม แซด ที เอ็ม มาแล้ว ลำดับถัดมาหาอะไรต่อครับ เรามาหามุม เจ วี เอ็น หลักการหามุม เจ วี เอ็น หาอย่างไร เหมือนเดิมครับ ให้นักเรียนหาในส่วนของตัว ตัวอะไรครับ ของตัวเส้นนะครับ ตัวจุดก่อน เพราะนั้นเนี่ยเริ่มที่อะไรครับ เริ่มที่ตัว J กับตัว N ครับ ตัวไหนก็ได้ อ่ะ รอบนี้ครูขอไปเริ่มที่ตัว N N อยู่ไหนครับ N อยู่ตรงนี้ J อยู่ตรงนี้ และ V อยู่ตรงนี้ เห็นไหมครับ นักเรียนหาครบ ถ้านักเรียนหาครบเนี่ย เวลาทำมันก็ง่ายขึ้นนะครับ อ่ะ ย้อนกลับมานิดนึง เพราะฉะนั้นเนี่ย ครูก็ลากครับ เป็น เจ วี เอ็น ตามที่โจทย์บอก J ไปหา V แล้วมา N เห็นไหมครับ เราก็ได้ได้มุมดังนี้ เสร็จแล้วเราก็ทำการขีดในส่วนของขนาดองศาไว้นะครับ แล้วเราก็หยิบในส่วนของตัวครึ่งวงกลมของเรามาอีกครั้งหนึ่ง แล้วเราก็ทำการ วัดองศาเช่นเดิมนะครับ อ่า โอเคนะครับ เพราะฉะนั้นเมื่อวัดองศาแล้วเนี่ย เดี๋ยวตรงส่วนนี้ขอลบก่อนนะครับ จะได้ไม่สับสน อ่า นักเรียนจะเห็นว่า ตอนนี้มุมครูอยู่ที่อะไรครับ อยู่ที่ หกสิบ องศานะครับ เพราะว่าตัวนี้เป็นมุมแหลม เพราะฉะนั้นเนี่ย ขนาดมุมนะครับ อยู่ระหว่าง ห้าสิบ ถึง เจ็ดสิบ นะครับ เป็นมุมแหลม เพราะฉะนั้นเนี่ย ขนาดมุมเราก็จะได้อยู่ที่ หกสิบ องศา เราก็นำมาตอบครับ ขนาดมุมเป็น หกสิบ องศา เพราะฉะนั้นเนี่ย ครูคิดว่าการหาขนาดของมุมนะครับ นักเรียนน่าจะพอเข้าใจในระดับหนึ่งแล้ว และถ้าหากนักเรียนสังเกตเห็นนะครับ โจทย์เขาบอกว่าตัวเส้นตรง เค เอ็ม กับเส้นตรง ซี เอ็น นี้เขานั้นขนานกัน เราก็จะใช้คุณสมบัติที่เขาบอกว่าขนานกันเนี่ยทำยังไงครับ เราทราบว่ามุมนี้อ่าตรงนี้เราเป็นภายนอกถูกไหมครับ เพราะว่าเส้นหลักของเขาคือเส้น เค เอ็ม กับ ซี เอ็น ซึ่งตรงนี้เราต้องมองเป็นภายในนะครับ และเช่นเดียวกันตรงนี้ก็จะเป็นภายนอกโดยปริยาย เพราะฉะนั้นเนี่ย เราเห็นอะไรไหม มุมภายนอกเราก็ใช้คุณสมบัติมุมภายนอกครับ คือทำอะไรเอามาบวกกันจะได้ขนาดเท่าไหร่ครับ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศา ถ้าหากได้ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศาจริง เราถึงจะบอกว่าเส้นตรงนี้เส้นตรงสองเส้นนี้เป็นเส้นขนานกันจริงนะครับ และมันจะย้อนคำตอบไปบอกบอกด้วยว่าเส้นตรงสองเส้นนี้เขาขนานด้วย เห็นไหมเราสามารถเป็นการรีเช็คได้นะครับของตัวโจทย์ที่เขากำหนดมาให้ด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยครูก็นำหนึ่งร้อยยี่สิบ มาบวกกับ หกสิบ ครับ ได้เท่าไหร่ ได้มาเป็น ศูนย์ สองบวกหกเป็น แปด หนึ่งไม่มีบวกเป็น หนึ่ง เพราะฉะนั้นเนี่ยได้ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศา แสดงว่าขนาดของมุมเนี่ยสองตัวนี้รวมแล้วได้ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศาจริงนะครับ จึงทำให้เราสามารถสรุปได้ด้วยว่าเส้นตรง เค เอ็ม และเส้นตรง ซี เอ็น นั้นขนานกันตามที่โจทย์กำหนดเลย เอาละครับ สังเกตเห็นไหมครับว่าวันนี้เนี่ยครูได้สอนเรื่องของการหาขนาดของมุมไปแล้วนะครับ ไม่ว่าจะมาในรูปแบบของการหาขนาดโดยที่มีเบอร์มาให้นะครับ มีตัวเลขมาให้กำกับอาจจะเป็นเบอร์หนึ่งเบอร์สองเบอร์สามเบอร์สี่นะครับ หรือกระทั่งตัวโจทย์ณตอนนี้ที่นักเรียนเห็นเนี่ยคือไม่มีตัวเบอร์มาให้ แต่มาในรูปแบบของตัวอักษรนะครับ แต่ละมุมแต่ละจุด และนักเรียนทำอะไรครับทำการลากเส้นเอาเองตามที่โจทย์กำหนด หรือบางทีนักเรียนอาจจะกำหนดเองก็ได้ในบางครั้งนะครับ ซึ่งนักเรียนก็จะสามารถทำได้โดยที่ไม่ยากเลยถ้าหากนักเรียนมีความเข้าใจ นะ แล้วทำการฝึกฝนบ่อยๆนะครับ นักเรียนจะรู้หลักการเลยว่า อ๋อ เราจำเป็นจะต้องลากจุดต่อจุด เพื่อไม่ให้เกิดความสับสนนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ตรงนี้ครูขอฝากทิ้งท้ายไว้ว่า ให้นักเรียนพยายามฝึกบ่อยๆนะครับ เรื่องของ การอ่านมุมก็ดีนะครับ หรือกระทั่งการใช้ตัวของครึ่งวงกลม เพราะหลายคนอาจจะมีการใช้แล้วรีบใช้เกินไปอาจจะมีการสลับสับเปลี่ยนนิดนึง โจทย์อาจจะมองเป็นอย่างเช่น มุมตัวนี้นักเรียนอาจจะมองว่าเป็นมุม แหลมไม่ใช่มุมป้านนะครับ อาจจะรีบใช้เพราะนั้นเนี่ยจะทำให้เราอ่านมุมคลาดเคลื่อนได้ เพราะอย่างที่เรารู้อยู่แล้วว่าตัวครึ่งวงกลมนั้นเขาจะมีมุมอยู่ด้วยกันทั้งหมด สองด้านถูกไหมครับ ก็คือจะมีด้านบนกับด้านล่าง อ่า บางคน ชอบสับสนบ่อยนะครับ ไปมองไปเอาเลขข้างบนมาเลขข้างล่างมาอย่างเงี้ย มันก็จะทำให้นักเรียนเนี่ยเข้าใจผิดนะครับ เห็นไหมครับ มันจะมีข้างบน ข้างล่างอะไรแบบนี้นะครับ เพราะนั้นเนี่ยการใช้ก็ต้องระมัดระวังนิดนึงในการใช้งาน เอาละครับ เพราะนั้นเนี่ยในส่วนของคลิปวันนี้นะครับ ทั้งหมด ครูก็ขอจบไว้เพียงแค่นี้นะครับ และฝากภาระงานนะครับ ให้นักเรียนไปฝึกฝนต่อนะครับ ในหนึ่งหน้า หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ด และ หนึ่งร้อยห้าสิบสอง นะครับ ให้นักเรียนลองไปฝึกฝนไปดูซ้ำเพิ่มเติมนะครับ ทบทวน นักเรียนพยายามทำแบบซ้ำย้ำทวน จะได้เกิดความเข้าใจนะครับ และฝึกฝนบ่อยขึ้น เพื่อนักเรียนจะได้เก่งมากขึ้นนะครับ เอาละครับในส่วนของเนื้อหาวันนี้ครูขอ จบไว้เพียงแค่นี้ครับ และเดี๋ยวพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ